สวัสดีค่ะดิฉันนางเฉลียวอินแย้ม ตอนนี้อายุก็ 67 ปีนะคะ ได้เป็นจิตอาสาของพระราชทานอยู่ในหมู่2ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ค่ะ ประวัติตามเป็นมาของหมู่2ดิฉันก็นางเฉลียวอินแย้มอยู่มาตั้งแต่เกิดมาในคลองเมื่อสมัยก่อนจะการทำนาจะเป็นมีลำคลองเล็กๆเพื่อให้น้ำเข้ามาได้ทำนากันเป็นการเกษตรนะคะก็ที่บ้านก็ไม่มีโรงเรียนก็พ่อแม่ก็ช่วยกันก่อร่างสร้างโรงเรียนขึ้นมาโดยตั้งชื่อว่าโรงเรียนสามัคคีเพื่อให้เด็กในชุมชนจะได้เรียนหมู่บ้านเมื่อสมัยก่อนนั้นจะมีแค่10หลังคาเรือนจะมี1 กิโลเมตรเท่านั้น ที่ได้ทำนากันมาแล้วต่อมาก็จะมีความเจริญก้าวหน้ากันขึ้นมาก็จะมีหมู่บ้านเข้ามาอยู่ในชุมชนอย่างมากมาย ค่ะในด้าน เครือภาคีเครือข่าย ก็จะมีองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามก็ซึ่งดิฉันเป็นจิตอาสาก็จะเข้าไปช่วยเหลือในด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บตบชวาในริมคลองหรือเก็บขยะตามริมถนนก็จะเข้าไปช่วยเหลือดูแลกันในชุมชนนี้มาตลอดซึ่งมีนายกวิรศักดิ์คัดดานะคะ เป็นนายกของตำบลคลองสามนะคะก็ได้ให้ความร่วมมือกันมาอย่างดีค่ะของงบประมาณมาจากสปสช.เขาสนับสนุนมา ทีแรกเลยก็ออกกำลังกายกันด้วยธรรมชาติการพาในชุมชนออกกำลังกายแล้วต่อมาก็ได้มีสปสช.เข้ามาสนับสนุนเงินตรงนี้เพื่อจะทำให้การออกกำลังกายอย่างเข้มแข็งและแข็งแรงนะเพื่อให้ในชุมชนทุกวัยไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุใน วัยกลางคนและก็ประชาชนทั่วไปและยังมีเด็กเยาวชนในด้านกีฬาอีกนะคะอันนี้มันเป็นงบของสปสช.เขาได้สนับสนุนให้มาในชุมชนเพื่อให้ทุกคนได้ออกกำลังกายแล้วก็จิตอาสาของเราก็ได้ออกมาแล้วจิตอาสาบางคนก็ยังไปชวนคนข้างบ้านเพื่อออกมาออกกำลังกายด้วยกันเพื่อจะได้มีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง ได้ทำโครงการ ขอเสนองบประมาณไปจาก ทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามซึ่งนายกวิรศักดิ์นดาท่านเป็นนายกอยู่แล้วก็ทำโครงการไปทางงบประมาณสปสช.เพื่อมาทำโครงการให้ออกกำลังกายดูแลสุขภาพแล้วก็จะมีแต่ละกลุ่มจะมีชมรมของแต่ละชมรมมีชมรมผู้สูงอายุ นะก็การเต้นอาราบิกแล้วก็โยคะไทเก๊กแล้วก็มี การรำเพื่อให้คนในชุมชนของเราได้ออกกำลังกายและอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเด็กเยาวชนเยาวชนนี้เราก็จะมีกีฬาของการเด็กเพื่อต่อต้านยาเสพติดเพื่อให้เด็กได้หันมาออกกำลังกายการเตะฟุตบอลจะได้ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับในด้านของยาเสพติด อบต.ได้พาไปดูในเรื่องเกี่ยวกับขยะ เราก็ไปศึกษาดูงานตรงนั้นมาก็นำความรู้ตรงนั้นมาพัฒนาในหมู่บ้านในชุมชนตำบลคลองสามนะคะ เพื่อไม่ให้มีขยะเกิดขึ้นมากมายเรารู้จักเก็บรู้จักแยก เราก็เรียกในชุมชนเข้ามาประชุมให้รู้จักแยกเก็บขยะแล้วก็เอาขยะมาเราก็จะมีไข่เป็นการแลกเปลี่ยนให้กับเขาเพื่อให้เขาเกิดรายได้จากการที่เขาได้มีไข่และอีกส่วนหนึ่งขยะก็จะไม่รกแทนที่เขาจะเอามาทิ้งที่ถังขยะแต่ตอนนี้เขาก็เก็บแยกขยะเพื่อเอามาแลกเพื่อเป็นไข่ก็จะทำให้เรา ในพื้นชุมชน ลดขยะลงไปได้เยอะนะคะ ก็อันนี้เห็นว่าเป็นที่สิ่งที่ดี ในชุมชนถุงพลาสติกเราก็จะมาปั่นมาล้างก็เอาขายเป็น กิโลก็ได้อีกนะคะ ก็ได้เข้ามาก็คือที่เข้ามาก็จะมีครูทางกศน.ได้ประสานงานลงไป ป้าเหลียวก็มาเรียนรู้ในด้านของการทำลูกประคบไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรว่ามีอะไรบ้างก็มาเรียนรู้จากตรงนี้ไปแล้วพอได้ความรู้จากกศน.ไปแล้วป้าเหลียวก็เอาไปทำลูกประคบให้กับประชาชนให้เขา ได้เรียนรู้ต่อ และที่ทำป้าเหลียวก็ทำด้วยจิตอาสาเพื่อให้ทุกคนในชุมชนได้รู้ จากลูกประคบที่ทำด้วยสมุนไพรแก้ปวดแก้เมื่อยเอาไปช่วยเหลือคนในชุมชนได้ในด้านผู้ป่วยติดเตียงนะปวดแขนปวดขาก็เราก็ไปช่วยตรงนี้ได้สมุนไพรของเราก็มีตัวยาเราก็ซื้อเองทำเองนะคะอันนี้การนี้ที่เราเข้ามาในกศน.มันก็มีไม่ว่าจะเป็นด้านอาชีพทำน้ำพริกนะก็ได้ความรู้จากตรงนี้ไปก็นำไปสู่ในชุมชนก็เหมือนเป็นจิตอาสาไปแนะนำไปช่วยเขาให้ทุกคนได้ออกมาเรียนรู้การทำน้ำพริกเพื่อให้เกิดรายได้ในครอบครัวของตัวเองค่ะ การที่เป็นอสม.มานะคะ ก็ดูแลในผู้ป่วย ตั้งแต่เด็กแรกเกิดยันตายนะคะอันนี้เราก็ดูแลตรงนี้มาอย่างสม่ำเสมอที่เป็นอสม.มานะคะแล้วก็ มาช่วงนี้งานก็จะเยอะขึ้นนิดนึงจิตอาสาไม่ว่าจะเป็นด้านโควิดมันเกิดขึ้นอย่างร้ายแรงเราต้องเข้าไปสำรวจชุมชนว่าเขามาจากหมู่บ้านไหนที่เขามาอยู่ เขาได้ตรวจดูแลสุขภาพมาหรือยังเราจะต้องมีการวัดดูแล้วก็สอบถามข้อมูลว่าเขามาจากที่ไหนอีกอันนี้คือการเป็นหน้าที่ของอสม.โดยตรงทำด้วยจิตอาสา ส่วนการป้องกันตัวเองจะต้อง มีเสื้อคลุมมีหมวกนะคะเราต้องยืนระยะห่างปิดปากเพราะช่วงโควิดกำลังมาแรงแต่ถามว่าอสม.ต้องเป็นแนวหน้าไหมอสม.เป็นแนวหน้า ซึ่งจะต้องเผชิญอยู่กับคนทุกบ้านเราจะต้องเข้าไปเยี่ยมถ้าตรงบ้านไหนเกิดมีคนผู้พิการนอนอยู่เราก็ต้องเข้าไปดูเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปติดโควิดข้างนอกมาหรือเปล่าแต่เราเป็นอสม.ได้จิตอาสาเราก็ต้องเข้าไปดูเข้าไปเยี่ยมไปสอบถามเขาอยู่ตลอดเวลานี่คือการที่เป็นอสม.แนวหน้าถามว่าจะต้องป้องกันตัวเองไหมต้องป้องกันตัวเองอย่างดีเพราะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอสม.จะต้องนำก่อนนี่คืออสม.ที่มีจิตอาสาและการที่จะเป็นอสม.ใจต้องรักและต้องชอบไม่มีการว่าไม่ว่างไม่มีเวลาเพราะอันเนี้ยเราทำด้วยใจและตอนนี้ขณะนี้ป้าเหลียวก็ทำมาประมาณ40 ปีได้แล้วแต่เมื่อสมัยก่อนมันจะไม่มีโรคตรงนี้ก็ทำแบบง่ายๆสบายๆแต่ตอนนี้งานหนักงานเหนื่อยแต่ป้าเหลียวก็ไม่ท้อทำเพื่อในชุมชนเพื่อให้ชาวบ้านทุกคนไม่เกิดจากการเป็นโควิดหรือเจ็บป่วยหรือไม่สบายทางอสม.ก็จะมีรถบริการขอให้บอกว่าตอนนี้ต้องการอยากจะไปโรงพยาบาลหรือตอนนี้กำลังป่วยช่วยรับไปหน่อยสม.พร้อมปฏิบัติหน้าที่ทำให้มีรถบริการให้อยู่ตลอดเวลา การที่ได้เป็นจิตอาสามาประมาณ 3-40 ปี มันเป็นที่ภาคภูมิใจมันเป็นที่รักและได้ช่วยเหลือเขามาตลอดอันนี้ภูมิใจในการสิ่งที่ตัวเองทำแล้ว ดีใจภาคภูมิใจที่เราได้ช่วยเหลือเขามาตลอดนะคะดิฉันก็ปลาบปลื้มในสิ่งอันดีงามที่ทำไปมีใบประกาศให้กับป้าเหลียวอันนี้มันทำให้จิตใจของป้าเหลียวเนี่ยโน้มเข้ามาและจะทำด้วยใจรักไปตลอดนะคะก็ขอขอบคุณที่ได้ให้ความ ความรู้ความเอ็นดูกับป้าเหลียวมาตลอด แล้วป้าเหลียวก็จะตั้งใจทำงานด้วยจิตอาสา ตรงนี้ ไปจนฝ่าป้าเหลียวจะทำไม่ไหว ถึงแม้ตอนนี้ป้าเหลียวจะอายุ 67 แล้วป้าเหลียวก็ยังอยากจะทำหน้าที่อย่างต่อเนื่องและต่อไปค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ